m o n t h s good morning stop talking please today we are going to learn about months เอาละค่ะนักเรียนรู้ไหมคะว่าปฏิทินมีไว้ทำอะไร ปฏิทินมีไว้ดูวันเดือนและปีพศค่ะเก่งมากค่ะพลอยเราสามารถดูวันเดือนปีหรือวันอยู่ต่างๆได้จากปฏิทินค่ะและนักเรียนสามารถสังเกตการเขียนตัวย่อวันและเดือนในภาษาอังกฤษได้จากปฏิทินค่ะแต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักชื่อเดือนต่างๆกันก่อนนะคะและถ้าใครฟังไม่ทันสามารถกดที่รูปลำโพงเพื่อฟังซ้ำได้ค่ะ January เดือนมกราคม February เดือนกุมภาพันธ์ March เดือนมีนาคม April เดือนเมษายน May เดือนพฤษภาคม June เดือนมิถุนายน เดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมเดือนกันยายน เดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคม m น n ่ h A c a อน n d a คนนักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแต่และเดือนคือคำว่าอะไรคราวนี้นักเรียนก็ลองผลัดกันถามตอบเกี่ยวกับเดือนต่างๆดูนะคะ Coon. What month is it? It's August. What month is it? It's February. What month is it? It's March. ต่อไปครูจะเป็นคนถามบ้างแล้วนักเรียนตอบนะคะ What month is it? It's May. <S What month is it, Pat? It's April. <S What month is it, Jack? it's january what month is it ploy it's september what month is it lynn it's december that's right you are so good ก่อนที่นักเรียนจะไปฝึกสะกดชื่อเดือนต่างๆครูจะบอกตัวย่อของเดือนที่นักเรียนได้เห็นตามปฏิทินนะคะเริ่มที่ January ตัวย่อคือ J A N ต่อไป February ตัวย่อคือ F E B ต่อไป March ตัวย่อคือ M A R ต่อไป April ตัวย่อคือ A P R ต่อไป August ตัวย่อคือ A U G ต่อไป September ตัวย่อคือ S E P T ต่อไป October ตัวย่อคือ O C T ต่อไป November ตัวย่อคือ N O V และต่อไป d e c ember ตัวย่อคือ D E C นักเรียนว่าชื่อแต่ละเดือนในภาษาอังกฤษจำยากมิคะถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ครูว่าเรามาสะกดและออกเสียงพร้อมกันหน่อยนะคะโดยนักเรียนสามารถกดที่รูปไมโครโฟนเพื่อฟังเสียงอักษรต้นและกดที่รูปลำโพงเพื่อฟังตัวอย่างประโยคถ้าพร้อมแล้ว เราไป let's read กันค่ะ January J A N U A RY January it's January February F E B R U A R Y. February. It's February. March. M A R C -Y. H, March, it's March. April, A, P, R, I, L, April, it's April. May. M-A-Y. May. It's May. June. J-U-N-E. June. It's June. July J U L Y July is July August A U G U S T August is August. September. S E P T E M B E R. September. S September. October. O C T O B E R. October is October November N O V E M B E R November is November December D E C E M B E R December is December Month M O N T H Month what month is it? A calendar C A L E N D A R. Calendar It's a calendar. คราวนี้เรามาถามเกี่ยวกับเดือนบ้างนะคะโดยเราจะใช้ประโยคคำถามว่า What month is it แล้วก็ตอบว่า It's แล้วตามด้วยชื่อเดือนค่ะเช่น What month is it It's February <S ต่อไปถึงเวลาฝึกพูดประโยคต่างๆกันแล้วน้องๆอ,อย่าลืมนะคะ ถ้าต้องการฟังซ้ำหรือฟังไม่ทันก็สามารถกดที่รูปลำโพงเพื่อฟังซ้ำอีกครั้งค่ะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยค่ะ Let's talk <S What month is it? It's August. What month is it? It's February. What month is it? It's March. What month is it? It's May. What month is it, Pat? It's April. What month is it, Jack? It's January. What month is it, Ploy? It's September. What month is it, p Len? It's December. น้องๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละเดือนคือคำว่าอะไร ลองผลัดกันถามและตอบเกี่ยวกับเดือนต,ต่างๆกับเพื่อนๆดูนะคะจะได้จำได้แม่นยำขึ้นแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย